อ่าคือส่วนตัวผมยังไม่รู้นะแต่ผมฟังคน รอบข้างมาอีกทีคือเขาก็จะบอกว่าแค่แบบมองตากันหรือว่าอะไรเงี้ยคือแบบมันจะสื่อถึงแบบ ความรู้สึกได้แล้วโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเหมือนเป็นเคมีที่แบบแทบไม่ต้องพูดแค่เป็นภาพนิ่งยืนข้างกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังมานะฮะ <laughs> ประมาณนั้น
เท่าที่ฟังมาแต่ตัวเราเวลาที่ดูฉากที่เราแบบแสดงด้วยกันอะ
อืม ใช่ใช่ อ๋อคือถ้าตอนเล่นอยู่อ่ะรู้สึกถึงการที่แบบเข้าขากันมันก็คือการที่แบบ
เรารู้สึกยังไง
รับส่งกันนะครับการเล่นละครมันคือการรับส่งถ้าเราแบบ เราส่งไปแล้วเขาเราส่งไป100%อ่ะสมมติเราส่งไป100เขาส่งกลับมาแบบแค่90หรือว่า80เนี่ยมันก็ drop ใช่ไหมฮะแต่คือถ้าแบบแต่คือเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบผมส่ง100เขาส่งกลับมา100มันคือสนุกในการเล่นมันคือการที่แบบรู้ใจกันว่าแบบเราส่งแบบนี้เขาส่งแบบนี้กลับมามันเลยแบบ มันเป็นความสนุกที่แบบเวลาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยอืม กระทิงก็โดนไปเยอะแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ
<laughs> คือกระทิงผมว่าทุกคนจะต้องเมาส์กระทิงเยอะมากๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะเมาส์เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ไปหมดเลยใช่ไหม ทำไมอ่ะเขามี voice อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าต้องแบบ พูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือกระทิงเป็นคนที่บุคลิกที่เป็นคนน่าแกล้งแล้วคนก็จะชอบแกล้งไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงต่างๆเนี่ยก็จะแกล้งกระทิงตลอดแล้วก็จะมีเรื่องฮาๆคือกระทิงเป็นคนที่ตลกเวลาอย่างเช่นไม่มากองเงี้ยเขาก็จะแบบ กองก็จะเงียบๆแต่วันไหนที่มากองคือจะทุกคนจะเฮฮาสนุกสนานเป็นพิเศษเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ ตลกดีเนาะเวลากระทิงมากองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะให้เมาส์เนี่ย เมาส์ใครดีอะ เมาส์ <laughs> เมาส์ใครดีอะ เมาส์มีนแล้วกันที่เป็นเล่นเล่นเป็นเลขาภูมิอะไรอย่างเงี้ย มีนก็จะแบบเป็นคนที่แบบ คือเขาตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางซีนเนี่ยที่ออกไปอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเพิ่มเติมนอกเหนือจากบทแล้วคือการที่เขาจะเล่นอะไรนอกเหนือจากบทเนี่ย ด้วยความที่เขาแบบยังไม่ค่อยรู้แนวทางเป็นน้องใหม่ด้วยอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะแบบเล่นแล้วอยากเกรงๆซึ่งไอการเกรงของเขาอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ฮามากๆแล้วผมก็แบบทำให้ผมแบบยากในการที่จะมีสมาธิในการเล่นต่อมากๆอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบฉากที่ในแบบเปิดวิกที่ทุกคนได้เห็นไปที่เขาแบบเห็นว่าพราวมุกแบบหมดสติไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบไปแซวพราวมุกก็แบบเอาพราวมุกไปซะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแค่แบบอะไรที่เขาแบบแปลกๆให้เนี่ยผมก็แบบหลุดกันไม่ใช่หลุดคนเดียวนะหลุดแบบหลุด3คนน่ะทุกคนหลุดกันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วหลุดหลายเทคด้วยกว่าจะดึงสมาธิกลับมาได้คือนานมากๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่คนก็พูดถึงบทเขาแบบเยอะเหมือนกันนะ feel แบบประมาณว่าแบบเป็นตัวแย่งซีนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เป็น ตัวละครตัวนี้น่ารักเลยครับผมเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นตัวขโมยซีนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสมมุติผมเข้ากับมนุษย์อยู่สองคน
อ่า
โป๊ะบ้าโป๊ะบ้าโป๊ะบ้าใส่อารมณ์ใส่กันสุดท้ายคนนี้เข้ามาขัดเลขาภูมิปึ้งเอาซีนไปเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบจุดน่ารักน่ารักจุดพีคๆของตัวละครตัวนี้อยู่เป็นตัวละครที่แบบมีเสน่ห์ตัวเนี้ยตัวหนึ่งเลย โอ้ยบอกไม่ได้ครับ <laughs> คนละแบบคนละแบบจริงๆไล่ตั้งแต่โอ้โห
อ่า
ต้องเรียกว่าอะไรนะต้องเรียกว่าเพื่อนพี่ตะพี่ตะเขาจะไม่ให้เรียกว่าพี่ตะ บอกรุ่นเดียวกันวัยเดียวกันนะก็เลยแบบเรียกว่าเพื่อนพี่ตะ
อ่า
เพื่อนพี่ตะนะฮะพี่บิวกระทิงมีน ใครครับพี่คริสอีกคนนึงแล้วก็ผมอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนแบบ มี character คนละแบบดีกว่าจะแบบมีความเท่มีความหล่อคนละแบบ อืมคือชอบแบบไหนเลือกเลือกทีมได้เลยฮะเต็มที่
อ่า ไม่ยอมไม่ยอม
อ่ะ ถ้างั้นลองแจกแจงว่าไอ้ที่บอกว่าคนละแบบประมาณไหนอย่างเงี้ยเผื่อสาวๆที่จะชอบเขาจะได้แบบเอ๊ะ
อืม อ่าอย่างพี่เพื่อนพี่ตาก่อนแล้วกันนะครับเป็นนัดดนัยนัดดนัยจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคนที่ผู้ชายอบอุ่นก็เห็นแล้วแบบ เป็นผู้ชายอบอุ่นแบบแนวแบบพ่อบ้านหน่อยพ่อบ้านใจกล้านิดนึงจะแบบมีความกลัวเมียนิดๆประมาณนี้ ส่วน พี่บิวนะฮะที่รับบทเป็นโอ๊คก็แบบเป็นอารมณ์เหมือนเพื่อนสาวนิดนึงก็จะแบบเป็นคนที่แบบเป็นคู่หูกับนางเอกก็จะเป็นคนที่แบบ อยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้เป็นแบบแนวคิ้วๆหน่อยน่ารักน่ารักอืมส่วนมรุตก็จะเป็นคนที่แบบเป็นบอสมันก็จะแบบมีมาดหน่อยมีความเท่มีความแบบ คูลๆแล้วแบบเป็นคนที่แบบ คิดอะไรในสมองตลอดเวลาไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดเลยเขาจะคิดตลอดเวลาคิดทุกๆสิ่งคิดเป็นแบบในแนวทางของเขาไม่ว่าจะเป็นคิดแบบคิดในแนวทางเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ คือตัวละครเป็นตัวที่มีเหตุผลรองรับเสมอครับผม ส่วนตัวผมเองโหตัวผมเองนี่ก็ มั่นหน้าไปวันๆครับผมเป็นคนที่แบบเดินไปไหนก็คิดว่าหล่อเท่ตลอดเวลา จริงๆแล้วหล่อหรือเปล่าผมไม่แน่ให้คนอื่นตัดสินนะฮะแต่คือแบบคิดว่าตัวเองหล่อเท่ไว้ก่อนเออประมาณนั้นอะไรเงี้ยอืมใครวะอีกคนหนึ่ง พี่คริส รับบทเป็นชื่ออะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรวะ
เขามาแป๊บเดียวอ่ะเออ
ไม่ไม่เดี๋ยวลงข้างหลังเยอะมีเยอะครับผมหลังๆมาเยอะเพื่อนรักนาราฮะชื่ออะไรวะ
อ่าออกมาเยอะใช่ไหมอ่าอ่า
ชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะราวินชื่อราวินครับผมราวินก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายแบบชอบ take care ชอบแบบเขาเรียกว่าผู้ชายที่แบบ ชอบการช่วยเหลือคนอื่นตลอดอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบถึงเขาจะดูแบบนิ่งๆดูแบบอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่แบบจิตใจดีแล้วแบบคอยช่วยเหลือคนอื่นตลอด ครับผม <laughs> โดนแกล้งบ่อยที่ผมบอกได้เลยว่าคือกระทิงคนเดียวเท่านั้นครับผม
อ๋อเหรอ
คือทิงโดนแกล้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเขาเรียกว่าไงสมมติซื้อเสื้อผ้ามาแบบพี่อีทซื้อมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งใส่ไม่ได้ซึ่งใส่ไม่ได้มันก็ไม่ใช่กับความผิดกระทิงหรอกมันคือแบบเขาเรียกว่า มันไม่ใช่ไซส์ของกระทิงอ่ะซึ่งเสื้อผ้าก็จะแอบแซวแอบแกล้งแล้วเนี่ยเห็นไหมอ้วนขึ้นใส่ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นแบบการแบบแกล้งๆอะไรแต่จริงๆกระทิงโดนแกล้งกระทิงไม่โกรธนะไม่เคยโกรธเลยแบบสนุกสนานเฮฮามากกว่าอะไรเงี้ย ก็เป็นความน่ารักของกระทิงที่แบบโดนแกล้งแต่แบบสนุกเฮฮาซึ่งกระทิงเคยสัมภาษณ์บอกว่าชอบนะชอบให้คนแกล้งมันเป็นแบบการที่แบบเหมือนได้แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยไม่เกร็งไม่เครียดสบายๆชิวๆในกองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่คือมันก็อยู่ในวัยเดียวกันรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นแบบคือพี่อีก็มีความที่แบบสบายๆชิวๆแบบ รักลูกทุกๆคนอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยก็จะแบบ แบบคอย take care ทุกๆคนดีนะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมคือต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าแบบเข้าฉากไปแล้วพี่ไปดูมอนิเตอร์แล้วแบบผมหล่นมาเส้นหนึ่งเงี้ยพี่อีทไม่ปล่อยนะครับเป็นคนที่ละเอียดมากๆแล้วพี่ก็จะแบบ โอ้โหคอยที่จะแบบเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง cut ก่อนไปเอาผมเส้นนี้ขึ้นไปก่อนหรือว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยคอยจะดูรายละเอียดทุกๆคนแบบดีมากๆอืม อืม ก็คือผมก็ตอนก่อน on เนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่า ที่เราทำไปที่เราแบบเล่นไปเนี่ยคนดูจะชอบไหมจะชอบแบบ ละครของเราที่เราเล่นไปไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะคิดแบบนี้หมดทีมงานทุกคนก็จะคิดแต่พอออกไปแล้วทุกคนแบบให้การตอบรับดีอย่างเงี้ยทุกทีมงานก็แบบหายพูดง่ายๆคือแบบหายเหนื่อยแล้วก็แบบเออทุกคนชอบแบบก็แบบดีใจกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอืม ความพลบัวใช่ไหมครับ
ใช่
ความพลบัว
สำหรับคนนะเป็นอะไร
อ่า สำหรับพลเหรอครับคือความธรรมชาติความแบบ เป็นตัวของตัวเองอะครับคือไม่ต้องแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยคือการที่แบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วคือแบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองคือการที่แบบทำอะไรก็ได้ที่แบบเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบออกไปแบบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นผมแบบคือบางทีคนภายนอกที่ไม่รู้จักผมเนี่ยอาจจะเห็นผมเป็นคนนิ่งๆคนไม่แบบไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมเป็นคน ค่อนข้างที่จะกวนๆขี้แกล้งซึ่งเวลาผมแบบอยู่กับบัวอย่างเงี้ยความเป็นคนบัวมันจะเกิดขึ้นคือผมความเป็นธรรมชาติของผมนั่นก็คือการที่ผมเป็นคนที่แกล้งความแบบเป็นคนแบบอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นเวลาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยครับ ถามว่าแกล้งกันถึงขั้นงอนงั้น แกล้งถึงขั้นงอนไหมไม่มีครับผมมีแต่แบบผมแกล้งอีกทีก็คือแบบอย่างเช่นซีนที่แบบเขาจะต้องแบบเหมือนดีดหน้าผากผมเนี่ย เขาก็ดีดดีดดีดไปดีดไปซึ่งพี่นายบอกว่ามันดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็แบบดีดไปเลยดีดปุ๊บผมเต็มเต็มแล้วผมแดงมากๆที่หน้าผากเนี่ยผมก็แบบแกล้งแบบแกล้งไม่พูดด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบจริงๆไม่มีอะไรผมก็แบบเออมันเป็นแสดงการแสดงมันก็แบบปกติสบายๆอยู่แล้วอืม ก็แบบโอ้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 ไม่พูดด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าแบบอารมณ์เหมือนแบบ คือไม่เชิงง้ออะครับเชิงแบบว่าเออโอโอแบบเหมือนอารมณ์แบบ อืมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นมากกว่า
เหมือนเขาก็รู้อะไรอย่างงี้ป่ะว่าเราแกล้ง
ใช่ใช่คือเราไม่เคยแบบว่าเขาเรียกว่าไงแกล้งกันจนแบบถึงแบบ ไม่พูดกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นความน่ารักของคนบัว
ครับผมฝากถึงแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมที่ชื่นชอบนะครับก็อยากจะ อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่คอยสนับสนุนทุกๆผลงานแล้วก็คอยที่จะโปรโมทในทุกๆทุกๆช่องทางที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยคือผมเห็นแล้วแบบเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการที่จะแบบทำงานแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่างๆให้ทุกคนได้ชมอีกไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบกับละครเรื่องนี้นะครับก็ฝากด้วยครับผมเรื่องพราวมุกนะครับ spoil เล็กแล้วครับ มันคือที่ผมบอกไปคือหลังแต่งงานจะมีความสนุกเพิ่มมากขึ้น คือเนี่ยแต่งงานไปอยู่ด้วยกันแล้วมันจะมีความสนุกให้เห็นบ้างๆและอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่สองคน ตัวชลันทรจะเป็นคนที่ดึงมรุตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นหมายความว่าในห้องห้องหนึ่งมันจะไม่ใช่แค่สองคนแล้วมันจะมี3คนซึ่ง3คนมันความสนุกสนานมันจะเกิดขึ้นแน่นอน3คนเสร็จดึงมาเป็น4คนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเป็นความชุลมุนหรือว่าความวุ่นวายเนี่ยแต่มันจะเป็นความสนุกความ comedy ที่ทุกคนเห็นแล้วแบบดูแล้วจะยิ้มตามได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีปมต่างๆที่แบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีปมที่คลี่คลายอย่างปมที่ ชลันทรถูกลอบทำร้ายอะไรเงี้ยก็จะแบบได้เห็นก็ฝากไว้ด้วยครับผมจะสนุกขึ้นทุกๆ EP แน่นอน ให้เลือกเหรอครับ <laughs> ภณ-บัวคือของดั้งเดิมครับส่วนพลทิงคือของแปลกใหม่ครับผมเลือกกันได้เลยครับ
ให้
<laughs> เคมีใหม่ๆอะไรนะครับ
แฟนๆเลือกได้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออให้แฟนๆเลือกได้เลย
ให้เลือกได้เต็มที่เลยครับว่าจะลงเรือลำไหนแต่ผมบอกเลยว่า
แต่คนเลือกไม่ได้
สูสีนะคือภณ-บัวนำมาก่อนใช่ไหมแต่พลทิงก็ไล่มาติดๆแล้วนะครับผมพูดได้เลยแค่นี้ รอดูครับผมว่าจะเรือลำไหนจะแซง <laughs> เคยนะครับตอนช่วงปิดกล้องหรือว่าช่วงที่แบบละครจบหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบขอบคุณจริงจังว่าแบบขอบคุณที่แบบเป็น partner ที่ดีขอบคุณที่แบบ เขาเรียกว่าแบบ กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบความสนิทกันที่แบบ เป็นความธรรมชาติอย่างที่บอกกันเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าลองให้ฝากผ่านตรงนี้ไปขอบคุณเขาอะไรเงี้ยกับที่ไม่ได้เห็นหน้าอยากพูดอะไรขอบคุณเขาอีก
อ่า ครับผมก็อยากจะขอบคุณนะครับที่แบบ เป็น partner ที่ดี partner ที่ดี partner ที่ดีในที่นี้ก็คือแบบทุกๆอย่างจริงๆตั้งแต่แบบหลังฉากยันหน้าฉากจนถึงแบบโปรโมทให้ความร่วมมือคือแบบทุกๆอย่างคือแบบ เป็นไปได้ด้วยดีมากๆในการทำงานกับบัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคนครับ
ับ